วันนี้พบกัน 21 พฤศจิกายน 2554 และวันนี้เรามาเจาะประเด็นกันสดๆนะคะอยู่ที่อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีค่ะเกาะติดสถานการณ์หลังจากที่เมื่อวานนี้ชาวจังหวัดนนทบุรีเองออกมารวมตัวกันเรียกร้องให้กรุงเทพมหานครนั้นยอมเปิดประตูระบายน้ำเพิ่มในพื้นที่ของคลองบางพลัดบางอ้อนะคะแล้วก็คลองบางบำรุเพื่อที่จะช่วยบรรเทาระดับน้ำท่วมสูงมานาน 2 เดือนใน 3 อำเภอของจังหวัดนนทบุรีแห่งนี้ก็คือที่อำเภอบางบัวทองอำเภอบางใหญ่และก็ที่บางกรวยนี่แหละค่ะซึ่งที่สุดแล้วกรุงเทพมหานครเองนั้นก็ยอมทำตามข้อตกลงด้วยการยอมเปิดประตูระบายน้ำเพิ่มแล้วนะคะซึ่งวันนี้เราจะได้ไปติดตามสถานการณ์กันรวมถึงอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับชาวเมืองนนทบุรีก็คือล่าสุดค่ะกรุงเทพมหานครนั้นยังตอบรับอีกหนึ่งเงื่อนไขด้วยก็คือมีการยอมเปิดประตูระบายน้ำที่คลองมหาสวัสดิ์เพื่อที่จะผันน้ำในส่วนนี้นะคะออกสู่ทางแม่น้ำท่าจีนต่อไปค่ะแต่อย่างไรก็ตามค่ะแม้ว่าวันนี้เมื่อสถานการณ์ต่างๆนั้นเริ่มที่จะคลี่คลายลงคือระดับน้ำทางฝั่งบางกรวยเริ่มจะลดระดับลงมาบ้างแล้วนะคะแต่ว่าหลายพื้นที่หลายชุมชนที่ถือว่าเป็นจุดที่ลุ่มต่ำระดับน้ำแม้จะลดลงมาแต่ว่าก็ยังถือว่าท่วมขังอยู่ในระดับที่สูงเลยทีเดียวความช่วยเหลือก็ยังส่งต่อไปไม่ทั่วถึงค่ะวันนี้เจาะประเด็นของเราก็เลยลงพื้นที่ไปสำรวจสถานการณ์พร้อมกับให้ความช่วยเหลือกับชาวบ้านด้วยนะคะไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะวันนี้ชุมชนที่เราลงไปก็คือหมู่บ้านสมชายนะคะซึ่งที่นี่นั้นถือว่าเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในอำเภอบางกรวยค่ะมีชาวบ้านกว่า 2,000 ครอบครัวเลยทีเดียวนะคะเรานำถุงยังชีพที่พี่น้องจากอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนำมามอบผ่านโครงการ7 สีช่วยชาวบ้านมาแจกจ่ายให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยค่ะแต่เนื่องจากปัญหาของที่นี่ก็คือการกระจายถุงยังชีพนั้นยังทำได้ไม่ทั่วถึงนะคะชาวบ้านที่อยู่ห่างไกลมักจะไม่ค่อยได้รับความช่วยเหลือทีมข่าวของเราก็เลยใช้วิธีการนำเรือเข้าไปตั้งต้นแจกถุงยังชีพจากจุดที่อยู่ไกลที่สุดบริเวณท้ายหมู่บ้านแล้วก็ห่างไกลที่สุดก็คือที่ซอย1ของหมู่บ้านสมชายเนี่ยแหละค่ะแม้ว่าชาวบ้านจะอพยพไปแล้วนะคะแต่ว่ายังมีชาวบ้านอีกส่วนหนึ่งที่อาศัยอยู่บนชั้น2ของบ้านนะคะบางคนเองก็ออกไปเช่าบ้านอยู่ทางด้านนอกสุดท้ายแบกรับภาระค่าเช่าไม่ไหวก็ต้องจำใจกลับมาอยู่ในบ้านที่น้ำยังท่วมสูงทั้งที่มีเด็กเล็กแล้วก็ป่วยเป็นโรคลมชักอยู่บ่อยๆด้วยค่ะคนที่อาศัยส่วนใหญ่นั้นนะคะคุณผู้ชมก็จะเป็นเด็กแล้วก็คนชราส่วนคนหนุ่มสาวออกไปทำงานข้างนอกก็ต้องใช้วิธีเดินลุยน้ำเข้าออกหมู่บ้านเพราะว่าเรือของทางเทศบาลที่มาบริการนั้นมีเพียงแค่ลำเดียวเท่านั้นเองค่ะที่เหลือนะคะก็เป็นเรือรับจ้างบางคนมีเรือที่ได้รับบริจาคมาถ้าไม่เอามารับจ้างก็เอามาขายของเพื่อเลี้ยงชีพนี่แหละค่ะนอกจากนี้คุณผู้ชมสังเกตดูให้ดีๆนะคะน้ำที่นี่นี่มีสภาพดำคล้ำเริ่มเน่าเสียแล้วค่ะเต็มไปด้วยขยะมูลฝอยแล้วก็ตะไคร่น้ำด้วยนะคะชาวบ้านที่อาศัยอยู่สุดซอยนั้นต้องตัดสินใจทุบกำแพงหมู่บ้านให้เป็นรูเพื่อระบายน้ำแล้วก็ขยะออกสู่ถนนทางด้านนอกค่ะซึ่งสุดท้ายน้ำส่วนนี้นะคะรวมถึงสิ่งปฏิกูลต่างๆก็จะระบายต่อไปลงยังคลองบางบำรุแล้วก็บางพลัดต่อไปค่ะสิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็คือว่าหมู่บ้านแห่งนี้คุณผู้ชมคะจมน้ำมานานกว่า 2 เดือนแล้วนะคะด้วยระดับความสูงกว่า 1 เมตรแต่ที่ผ่านมาไม่เคยมีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยเหลือคนที่อยู่ท้ายหมู่บ้านเลยนะคะชาวบ้านบอกว่าวันนี้ค่ะช่อง7 สีนั้นเป็นหน่วยงานแรกนะคะที่เข้ามาถึงในพื้นที่ของพวกเขาซึ่งเปรียบเสมือนกับเป็นพื้นที่ที่ถูกตัดขาดไปฟังเสียงของชาวบ้านกันเลยค่ะ
เขาแจกอย่างเงี้ยคนเขามีความรู้สึกเขาศรัทธา เขาปลื้มใจที่ว่าช่อง 7มาทำอย่างนี้แต่ว่า
รู้สึกไงวันนี้ช่อง 7แล้วเข้ามาถึงบ้าน
คือรู้สึกดีดีพี่ดีใจ
คือวินาทีที่ไปเข้าคิวเหมือนจะต้องไปรอแล้วไปขอ
ใช่ไปบ่าย ไปบ่ายสำหรับพี่นั้นพี่ไม่เจอแต่ว่าคนอื่นเขาเจอน่ะเขาจะเสียความรู้สึกไหมถ้าเกิดว่าไปเข้าเขาไปรอตั้งแต่บ่ายเนี้ยเพราะว่าถึง4 โมงเย็นน่ะเขาบอกของหมดน่ะ
จริงๆก็คือสภาพยังไม่ได้คิดอยากจะกลับมา
ไม่อยากเลย
แต่แบกค่าเช่าไม่ไหวเลยจำเป็นต้องกลับมาอยู่
เราไม่ไหว แล้วมันก็มีปัญหาห่วงร้านอีก
นี่แสดงว่าอยู่แบบวัดดวงเลยนะคะนี่ถ้าหลานไม่สบายแพ้หรือฟูกที่ลอยไม่มีเลย
ไม่มี เสียหายหมดเลยไม่มีอะไรเรือก็ไม่มี
ตั้งความหวังยังไงที่เขาพยายามจะแก้ปัญหาเรื่องระบายน้ำอื่นๆที่ฝั่งกทมได้
ก็จะได้บรรเทาลงมั่งแบบ ตอนนี้มันหนักเหลือเกินอ่ะมันเหมือนมันไม่ลดเลยอ่ะ มันลดตอนเช้าแต่ตอนเย็นมันก็ขึ้นอีกอ่ะมันก็เท่าแต่ก็รู้สึกว่าดีกว่าเดิมอ่ะแต่เดิมมันอย่างนี้เลยอ่ะ
ให้กำลังใจตัวเองกับคนในชุมชนยังไงบ้างคะเพราะว่ามันท่วมมานานเป็นเดือนก็เป็นความเครียดด้วยที่อื่นนะคะที่อื่นเขาพากันลดลงหมดแล้วเนี่ยค่ะ
ก็อยากจะให้พี่น้องชาวชุมชนสมชายของเราเนี่ยเข้มแข็ง แล้วก็พยายามอดทนอีกสักหน่อยหนึ่งคงทุกอย่างจะดีขึ้นครับ
มาดูข้อเรียกร้อง 4 ข้อของชาวบางกรวยแล้วก็ชาวนนทบุรีนะคะล่าสุดนั้นนะคะในส่วนของเรื่องการที่จะให้ลดแนวคันกั้นน้ำทางฝั่งของบางพลัดลงนะคะรวมถึงขยายประตูระบายน้ำเพิ่มเปิดเป็นฝายน้ำล้นต่างๆเนี่ยนะคะทางฝั่งของชาวบ้านบางกรวยเองก็ยืนยันนะคะว่าพวกเขาเห็นด้วยกับข้อตกลงเหล่านี้นะคะเพราะว่าเฉพาะวันนี้เองที่เมื่อมีการเริ่มเปิดประตูระบายน้ำทางฝั่งบางพลัดค่ะในพื้นที่ของบางกรวยระดับน้ำก็เริ่มจะลดลงบ้างแล้วค่ะ
ก็ถึงวันนี้ถึงกู้ได้ปกติมันจะ ปล่อยเต็มไปหมดเลยวันนี้ก็ถึงบล็อกแล้วก็ดูดออกนะฮะ
แต่ทางบางพลัดเขาเจรจากันแล้วว่าจะลดฝายลงเพื่อระบายน้ำทางเราออกเนี่ยเริ่มเมื่อเช้าเนี่ยของพี่เองตั้งแต่เช้ามาถึงเนี่ยเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างไหม
เหมือนเดิมฮะ
ยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิมฮะ
ค่ะ
ขึ้นแล้วลงเหมือนเดิมฮะกำลังตอนนี้ช่วงบ่ายๆเนี่ยกำลังขึ้นเป็นปกติอยู่
อยากให้ทางฝั่งนู้นแบ่งรับน้ำจากทางนี้ไปบ้างไหมคะ
โอ้โหคุยกันทุกวันนะฮะเพราะปกติทางอื่นเนี่ยเขาลงแล้วของเราทำไมมันถึงเข้ามาแล้วก็อยู่ที่จริงมันน่าจะไหลออกไปเลยอ่ะ
น้อยใจไหมล่ะที่เราอยู่ในพื้นที่แบบนี้คนอื่นเขาได้
โอ้โห
ความรู้สึกเรา
คือซอยนี่มันเป็นซอยที่ลึกมากอ่ะส่วนมากไม่มีใครมาเลยนะ หน่วยไหนก็ไม่มาถ้ามาทีแรกเนี่ยจะเอวเนี่ยไม่มีใครเข้ามาเลยอ่ะ
แต่ยังอยากให้น้ำลดลงมากกว่านี้ไหมคะ
ก็ยังอยากอยู่อะค่ะ เพราะว่าเห็นเมื่อวานเขาคุยกันว่าจะทำเรื่องขอเปิดทางน้ำ
เราหวังไว้ยังไงบ้างกับการเจรจาครั้งนี้กับผลที่จะเกิดขึ้นกับบ้านเรา
ก็น่าจะเปิดให้เราบ้างอะค่ะ เพราะว่ามันค้างมานี่เป็นเดือนแล้วเดือนกว่าแล้ว
นอกจากที่หมู่บ้านสมชายแล้วนะคะชาวบ้านอีกจำนวนหนึ่งค่ะที่ถูกน้ำท่วมจนไม่สามารถอยู่ในบ้านได้ก็คือที่ชุมชนวัดจันทร์นะคะวันนี้เจาะประเด็นเราเข้าไปในพื้นที่ด้วยนะคะชาวบ้านที่นั่นต้องอพยพไปอยู่กันที่ศูนย์พักพิงวัดจันทร์ค่ะอาศัยอยู่ตามศาลาการประเรียนแล้วก็ในพื้นที่โรงเรียนวัดจันทร์นะคะซึ่งที่นี่ก็เต็มไปด้วยเด็กผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ป่วยที่เขามาอยู่รวมกันนานเป็นเดือนแล้วนะคะปัญหาที่เจอก็คือว่าแม้ระดับน้ำจะเริ่มลดลงค่ะแต่ว่าน้ำที่ท่วมขังนั้นเริ่มเน่าเสียมียุงชุกชุมเด็กเล็กๆที่นั่นเนี่ยนะคะเริ่มป่วยปอดชื้นเกรงว่าจะเป็นไข้เลือดอ่อนแล้วก็ยังมีอาการท้องร่วงร่วมด้วยไปฟังความรู้สึกของพวกเขากันเลยค่ะ
นานมากเลยแล้วน้ำข้างในก็เน่าหมดแล้วอะค่ะ ยุงก็เยอะด้วยอะค่ะ แล้วแบบเราจะเข้าไปก็ไม่ได้น้ำมันเหม็นอะมันน้ำขยะด้วยอะไรด้วยตรงนั้นอะตอนกลางคืนเนี่ยจะมียุงเข้ามาเต็มเลยนะคะ ยุงเนี่ยจะไต่พื้นมาเลย นอนกันไม่ได้เลยอะ
กวาดทิ้งได้เป็นไอ้นั่นน่ะไอ้เป็นกองกองอย่างนี้เลยเช้ามามืดหมดเลยในแถวเนี้ยมันตกลงมาตาย
คุณผู้ชมคะจากทางฝั่งของบางกรวยนะคะในอีกด้านหนึ่งวันนี้ทีมข่าวเจาะประเด็นของเราก็ลงพื้นที่ไปดูทางฝั่งของคลองบางพลัดบางอ้อแล้วก็บางบำรุด้วยเหมือนกันนะคะว่ากรุงเทพมหานครนั้นมีการขยายประตูระบายน้ำเพิ่มตามข้อตกลงมากน้อยขนาดไหนนะคะเพราะว่าในฝั่งของทางชาวจังหวัดนนทบุรีเองวันนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าพวกเขาเองก็จับตาแล้วก็ใจจดใจจ่ออยู่ว่าข้อตกลงดังกล่าวนั้นจะสำเร็จผลแค่ไหนไปดูภาพกันเลยนะคะวันนี้ทีมข่าวเราก็ไปดูเริ่มจากที่คลองบางพลัดกันก่อนนะคะจริงๆแล้วภาพรวมในส่วนของประตูระบายน้ำของกรุงเทพมหานครทั้ง3คลองก็เป็นประตูระบายน้ำล้นนะคะซึ่งเดิมเนี่ยเปิดอยู่แล้วประมาณ50เซนติเมตรค่ะมาวันนี้ก็เปิดเพิ่มนะคะเป็น1เมตรโดยที่ทีมข่าวเราพบว่าก็มีการนำกระสอบทรายที่เป็นคันกั้นออกจริงที่บริเวณคลองบางพลัดด้วยนะคะชาวบ้านที่บางพลัดเองก็ยืนยันว่ามีเจ้าหน้าที่เข้ามาดำเนินการตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วค่ะแต่ถามว่าผลกระทบเริ่มเห็นชัดเจนต่อชาวบางพลัดตอนไหนเป็นช่วงบ่ายนะคะที่ชาวบางพลัดเขาบอกว่าน้ำหลังจากที่ก่อนหน้านี้เริ่มแห้งมาได้3วันพอมาบ่ายวันนี้นะคะเริ่มมีน้ำซึมกลับเข้ามาภายในตัวบ้านอีกครั้งด้วยระดับความสูงประมาณ 5-10 เซนติเมตรค่ะ
เขาเอารถบรรทุกมาไงฮะรถบรรทุกเอาเจ้าพนักงานมาเปิด แต่เขาเปิดช่องไม่มากนะฮะเขาเปิดระบายเขาบอกว่าช่วยทางโน้นมากเพราะทางโน้นน้ำมันเน่า เขาก็ช่วยกันนะฮะไม่ยุบ
เขาเปิดแล้วน้ำ
มันก็ซึมนิดหน่อยฮะมันก็ไม่ซึมมากมันก็เดูมันก็ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง มันก็ยังดีเราก็ยังอยู่ได้ นะฮะเพราะงั้นถ้าเราพูดถึงว่ามันมากเกินก็ไม่ได้แต่นี้มันไม่มากเราอยู่ได้แล้วก็เพราะเอาแบ่งกันไป
ก็จริงๆแล้วมันก็แห้งหมดเลยอะนะแต่พอเริ่มเปิดเขื่อนเมื่อเช้าฝั่งนู้นก็เริ่มซึมขึ้นมาอีก จากในห้องนี้ปกติก็จะแห้งแล้วพอ ไม่เมื่อบ่ายมาเปิดดูโหน้ำเต็มเหมือนเดิม ใช่ก็ขึ้นมาอย่างเงี้ยก็ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ กลัวไหมก็กลัวแต่ก็ต้องอยู่
อีกด้านหนึ่งนะคะก็คือที่ประตูระบายน้ำคลองบางพลัดที่เนี่ยค่ะสถานีสูบน้ำเจ้าหน้าที่ก็พยายามจะเร่งสูบน้ำลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยากันอย่างเต็มที่นะคะโดยเจ้าหน้าที่ที่นี่บอกว่าวันนี้ค่ะน้ำที่รับมาจากฝั่งของบางกรวยนั้นนะคะอยู่ในเกณฑ์ที่สถานีสูบน้ำบางพลัดนั้นยังรองรับได้อยู่นะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เร่งสูบน้ำดันออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยากันอย่างเต็มที่เพื่อให้กระทบกับชาวบางพลัดน้อยที่สุดไปฟังคำยืนยันเรื่องนี้กันค่ะ
ที่ทางของทางสำนักระบายน้ำเนี่ยสูบได้ ครับคือแต่ก่อนมันคือเขาเรียงไว้ก็ไหลน้อยแต่ตอนนี้พอน้ำทางด้านบางพลัดเนี่ยเริ่มต่ำลงเขาก็ ไปยกกระสอบออกเพื่อให้น้ำตรงนู้นเข้ามาแรงขึ้น ครับทางนี้ก็จะสูบออกไป เข้ามาในปริมาณที่ทางนี้สูบออกได้ครับ ปริมาณคือถ้าสถานีบางพลัดนี่ก็9คิว คือยอมได้คือถ้าเล็งเห็นว่าโอเคน้ำตรงนี้เริ่มเบาแล้วเนี่ยครับ ก็จะค่อยๆถอนกระสอบออกไว้น้ำระบายน้ำทางนู้นเข้ามาได้มากขึ้นเหมือนกัน ครับแต่ถ้าทางนี้มีปัญหาก็ต้องเบรกไว้
ถ้าท่วมแค่ไม่ขึ้นพื้นบ้านก็ไม่เป็นไรหรอกถ้าพูดถึงท่วมถนนก็มันยังพอรับกันได้มาอีกแต่ไม่เป็นไรเราท่วมไม่ให้น้ำมันดำนั้นน่ะ
ถ้าแบบ เฉลี่ยแบบแบ่งๆกันมากแบบไม่หมดก็ยังพอโอเคครับแต่ถ้าเขาปล่อยมาแบบ หมดแล้วมันแบบเร็วครับมันแบบไม่ไหวครับ ถ้าแบบทีละนิดค่อยๆตกลงกันอย่างครับมันก็จะพอแบบยังพอแบ่งเบากันได้ครับ
ก็ถือเป็นความเห็นอกเห็นใจที่ทางฝั่งของบางพลัดเองก็อยากจะแบ่งเบาความเดือดร้อนจากชาวฝั่งนนทบุรีแต่ให้อยู่ในจุดที่พวกเขารับได้เพราะว่าจริงๆทางฝั่งของบางกอกน้อยบางพลัดเองก็เพิ่งจะผ่าน Big Cleaning Day ทำความสะอาดใหญ่กันไปนะคะมาวันนี้ต้องเตรียมขนของขึ้นสู่ที่สูงอีกแล้วซึ่งพวกเขาก็ฝากกับทางเจ้าหน้าที่ค่ะว่าถ้าหากว่าทางฝั่งบางพลัดต้องรองรับน้ำเพิ่มเติมก็ขอให้เจ้าหน้าที่นั้นเข้ามาดูแลให้กับพวกเขาด้วยนะคะ